คนสมัยก่อนไม่ได้มี recipe ติดตัว ใช้ความจำแล้วก็รสมือของเขา โกรกเนี่ยเป็นร้านอาหารไทย สไตล์โมเดิร์นที่เราอยากต่อยอดภูมิปัญญาที่มีอยู่ ภูมิปัญญาที่เราสืบทอดต่อกันมา ไม่อยากให้หายไป เติบโตมากับร้านอาหารตั้งแต่วัยเด็ก คุณพ่อตูมเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารเล็กๆแค่สิบโต๊ะ เรามีร้านอาหารเนาะ ทุกเย็นหลังเลิกเรียนเราก็จะมีกับข้าวร้อนๆรอเราหลังเลิกเรียนตลอดเลย แล้วเรามีแม่ครัวหลากหลายเนาะ เข้าออกหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ย เราก็จะได้กินอาหารจากหลายๆฝีมือหลายๆคน ก็เลยทำให้เราเป็นคนรู้สึกว่าเราเป็นคนชอบกินของอร่อย ตอนเด็กๆเราไม่สามารถเข้าครัวได้ แม่ครัวเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เราเข้าไปกลัวอันตราย แล้วก็ไม่อยากให้เราทำกับข้าวไปเกะกะเขาอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราไม่มีประสบการณ์ในการทำครัวเลย ทั้งๆที่เราก็อยู่ในร้านอาหาร ก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราก็คงไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้ถนัดมั้ง เริ่มต้นจากคือตูมสับสน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรจะชอบอะไร พ่อตูมบอกว่าเราต้องตัดสินใจในโค้งสำคัญของชีวิตให้ดี ถ้าเราพลาดแล้วเนี่ย เราจะเสียเวลากับมันมาก ให้เราลองคิดจินตนาการว่าถ้าเราต้องทำสิ่งใดไปตลอดชีวิตเนี่ย เรายังจะอยากทำอะไรอยู่ อยากจะทำอะไรในตอนนั้น เท่าที่คิดมาทั้งหมดเนี่ย สิ่งนี้น่าจะชอบที่สุดแหละ อาหารไทย อาหารเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ค็อกเทล บาร์เทน อะไรเราเรียนทุกอย่างเลย เราจับฉ่ายมากเลย หาจุดให้ตัวเองไม่ได้ เรารู้แค่ว่าใครให้เราทำอะไรเราก็ทำได้ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องมีร้านอาหารแล้ว ตูมรู้สึกว่ามันต้องชัดเจนว่าเราอยากจะทำอะไร เพื่อให้ทุกๆวันที่เรามาทำมันมีความหมาย ตูมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ตูมอยากทำอาหารไทยนี่แหละ พอเรามาเปิดร้านเราก็ต้องทำคอนเซปต์อันนึงมา คอนเซปต์ตอนแรกตูมคิดกว้างแล้วก็ไกลแล้วก็เยอะแล้วก็เลอะเทอะมาก สุดท้ายก็มาจบที่ scope สั้นๆก็คือตัวเราเป็นใครตัวเรามาจากไหน แล้วเราทำอะไรได้บ้างจริงๆส่วนหนึ่งที่ตั้งชื่อร้านว่าโกรก เพราะว่าไม่ได้อยากให้คำว่าโกรกมันหายไป โกรกเป็นท่าเรือทรงสูงที่สร้างเอาไว้สำหรับการคมนาคมขนส่งสินค้าเส้นแม่น้ำแม่กลองค่ะก็มีหลายๆโกรกนะคะซึ่งปัจจุบันว่าถ้าสายตาตูมมองเห็นเนี่ยเหลือแค่โกรกที่เดียวก็คือบ้านตูม เราเป็นคนราชบุรีก็ขาดไม่ได้ที่เราจะคิดถึงบ้านเราแล้วก็เอาอินกรีเดียนอะไรก็แล้วแต่ออกมาใช้ออกมาพูดถึงความเป็นราชบุรีให้มากยิ่งขึ้นแต่อยากเริ่มต้นง่ายๆก็คือแล้วบ้านเรามีอะไร ตัวซีอิ๊วที่หมักในโอ่งดินมังกรเป็นซีอิ๊วที่ดีมาก ตูมก็เลยเอาไปทำเป็นกุ้งอบซอส ซอสถั่วเหลืองที่หมักในโอ่งดินลายมังกรแล้วเอามาอบกับกุ้งแม่น้ำซึ่งกุ้งอบซอสเนี่ยไม่ได้เป็นเมนูใหม่นะไปที่ราชบุรีเนี่ยเขาก็ทานกันมานานมากแหละ
เสิร์ฟจ้า table one
ตอนเด็กๆเนี่ยต้องไปทัศนศึกษาแล้วก็ไปดูวัดขนอนหนังใหญ่เป็นหนังวัวแผ่นใหญ่ๆฉลุเป็นลวดลายโอ้เราก็โอ้คิดแล้วคล้ายๆกับ ตัว เนื้อย่างกรอบเลยแล้วเราลองทำให้เป็นแผ่นๆดีกว่า ทดลองเอาเนื้อมาสไลด์ให้บางๆแล้วก็มานั่งเรียงใช้มือเรียง เรียงทุกวันแล้วก็มันต้องใช้ความชำนาญเวลาเรียงเพราะว่ามันถ้ามันหนาไม่เท่ากันอ่ะ มันก็จะไม่กรอบ ส่วน Presentation นะคะเราได้แรงบันดาลใจมาจากวัดขนอนหนังใหญ่ ฉายให้แสงอ่ะส่องผ่านหนังใหญ่ แล้วก็ฉายเป็นหนังเป็นละคร ทุกคนถ้าเห็นเมนูนี้รู้เลยโกรก เราก็เป็นคนรุ่นใหม่เนอะเราก็อาจจะเบื่อเบื่อกับอะไรเดิมๆเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันโมเดิร์นมากขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมีขีดจำกัด ต้องโบราณแท้ต้องไทยแท้หรืออะไร อะไรที่เป็นภูมิปัญญาของเราเราต่อยอดมันให้มากขึ้นทำให้ดีขึ้นตูมไม่เชื่อว่าสิ่งใหม่เกิดขึ้นได้เพราะตัวมันเองทุกๆอย่างมันมาจากการต่อยอดจากสิ่งเก่าเสมอ
ลอร่าเสิร์ฟเลยอ่าออเดอร์มาใหม่แล้วนะยำมะงุ่นเนื้อปูยำมะม่วงอัมพวา น้ำพริกไข่เค็มกุ้งย่างยำหัวปี
ไม่น่าเชื่อว่า แค่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบ มันจะทำให้เรามีความสุข ได้ขนาดนี้แล้วก็ ความสุขหรือว่าสิ่งที่เราเป็นมันถ่ายทอดไปอยู่กับคนข้างๆได้ด้วย ไม่รู้ว่าพ่อจำได้ไหมในสิ่งที่เขาถามตูมวันนั้นอะไรเงี้ย เออแต่ก็อยากให้เขารู้ว่า ก็ที่มา ที่ที่เข้าใจตัวเองได้ขนาดนี้ก็เพราะคำพูดสั้นๆของเขาแค่วันนั้นเอง